สวัสดีค่ะนักเรียน เราอยู่กันในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กับคุณครูพิรตานะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระโอะหายไป แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องสระโอะหายไป คุณครูก็มีเพลงมาให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ
โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โป โล สระโอ ทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกดมามาจำเอาไว้ให้ดีมามาจำเอาไว้ให้ดี โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โป โล สระโอ ทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกดมามาจำเอาไว้ให้ดีมามาจำเอาไว้ให้ดี
เพลงที่จบไปก็เป็นเพลงสระโอะนั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตคำเหล่านี้ดูสิคะ นักเรียนคิดว่าคำเหล่านี้สะกดด้วยสระอะไรคะ คำเหล่านี้สะกดด้วยสระโอะนั่นเองค่ะ สระโอะเมื่อเจอตัวสะกดก็จะหายไป หรือว่าลดรูปนั่นเองค่ะ เรามาฝึกคำที่สะกดด้วยสระโอะกันนะคะ นักเรียนสามารถฝึกสะกดคำตามคุณครูได้เลยค่ะ กอโอบกบ จอโอดอโจดดอโอมอดม ปอโอกอปก ผอโอมอผม ขอโอมอขม หอโอกอหก ฝอโอนอฝน ลอโอมอลม รอโอถอรถ นอโอมอนม มอโอดอมด เรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ นักเรียนสามารถฝึกอ่านคำตามคุณครูได้เลยค่ะ กบ จด ดม ปก ผม ขม หก ฝน ลม รถ นม มด การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกทักษะภาษา ป สอง ข้อ เก้า หน้า หกสิบสาม และหน้า หกสิบสี่ ซึ่งให้นักเรียนอ่านปริศนาร้อยกรองอะไรเอ่ย จากนั้นให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในช่องว่างนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่าง ไม่มีตัวตน คนมองไม่เห็น ผ่านพัดมาเย็น ฉันเป็นอะไร คำตอบก็จะเป็นคำที่ใช้สระโอะลดรูปนะคะ ซึ่งคำตอบก็คือ ลมนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายภาพ ส่งกลับมายังไลน์กลุ่มชั้นป สอง คุณครูจะรอรับการบ้านของนักเรียนอยู่นะคะ และในตอนนี้นักเรียนก็รู้แล้วนะคะว่าสระโอะหายไปไหน สระโอะเมื่อเจอตัวสะกด สระโอะก็จะหายไป หรือว่าลดรูปนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านคำกันด้วยนะคะ ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ